กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องโหรต่องแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปมงคลประจำสัปดาห์สำหรับปลายเดือนกรกฎาคมนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม วันนี้สีมงคลของเรานะครับจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่นะครับสีแสดสีเหลืองเข้มนะครับ สีขอโชคของเราจะเป็นสีขาวสีเหลืองสีเงินและก็สีทอง อ่าวันนี้เวลามงคลของเรานะครับตั้งแต่ช่วงตีห้าโอ้โหตีห้ายันหกโมงห้าสิบนะครับไม่น่ามีใครตื่นครับแต่ก็อีกช่วงนึงนะครับจะเป็นช่วงเก้าโมงถึงเที่ยงห้าสิบนะครับวันนี้ดวงดาวเป็นมงคลนะครับทำกิจกรรมได้ทุกๆอย่าง ก็ก่อสร้างก็ได้นะครับร่ำรวยมีวาสนานะครับวันนี้เป็นฤกษ์ที่ดีเช่นเดียวกันวันนี้ฤกษ์ก็ดี ดวงดาวก็ดีนะครับดีหมดทุกอย่างวันนี้จุดเด่นคือการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับวันนี้เข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือจะดีมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับเริ่มต้นก่อสร้างจะดีมากนะครับขอกู้เงินขอความช่วยเหลืออย่างที่บอกไปวันนี้ประตูสวรรค์เปิดนะครับเหมาะสำหรับการขอพรนะครับขออะไรก็ได้ขอวันนี้ขอได้หมดเลย นะครับวันนี้ใครตกงานมีโอกาสจะได้งานนะครับ สิ่งที่ไม่เหมาะวันนี้คือการออกรถใหม่ไม่ควรออกรถใหม่วันนี้นะครับขุดบ่อขุดสระก็ไม่ควร นะครับต่อไปนะครับวันอังคารที่ยี่สิบห้านะครับสีมงคลของเรานะครับสีขาวสีเหลืองนะครับสีเงินแล้วก็สีทอง สีขอโชคของเราจะเป็นสีฟ้าครับฟ้าอ่อนฟ้าแก่สีเทาสีดำได้หมดเลย เวลามงคลนะครับจะเป็นช่วงเจ็ดโมงถึงสิบโมงห้าสิบแล้วก็อีกช่วงหนึ่งช่วงบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงห้าสิบวันนี้ดวงดาวอัปมงคลนะแต่ว่าฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่ดี นะครับก็วันนี้อ่า สิ่งที่เหมาะก็คือวันนี้ควรจะ กำจัดสิ่งที่ไม่ดีให้หมดให้หมดไปนะครับก็อ่าควรจะตัดเล็บตัดผมตัดอะไรก็ได้ตัดหาอะไรออกจากร่างกายก็ได้ตัดแขนตัดขานั่นเรื่องของท่านนะครับ ก็เป็นอ่าพิธีกรรมแล้วกันนะครับเป็นความเชื่อโบราณว่าการตัดสิ่งไหนออกไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ตัดสิ่งที่ที่ไม่ดีออกจากตัวเราไปนะครับ ก็วันนี้เหมาะสำหรับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีโอกาสอ่าหายมีโอกาสแข็งแรงนะครับไม่มีโรคแทรกซ้อนผ่าตัดก็ดีนะครับในวันนี้ สิ่งที่ไม่เหมาะคือเปิดกิจการย้ายบ้านเจรจาต่างๆเข้ารับตำแหน่งโอ้ไม่ไม่เหมาะสักอย่างครับ เลื่อนได้เลื่อนไปเลยวันนี้ถ้าเลื่อนอะไรได้เลื่อนไปให้หมดเลยนะครับ วันนี้อย่าถ้าสมมุติได้รับตำแหน่งอย่าเข้าห้องทำงานอย่าเข้าทำงานอย่างเป็นทางการเป็นอันขาด นะครับเลื่อนไปวันอื่นเลย ต่อไปนะครับเป็นวันพุธนะครับพุธที่ยี่สิบหกนะครับสีมงคลของเราสีขาวสีเหลืองสีเงินแล้วก็สีทองนะครับ วันนี้สีขอโชคขอลาภของเราจะเป็นสีฟ้าออกสีฟ้าแก่สีเทาสีดำ นะครับวันนี้เวลามงคลของเราจะเป็นช่วงเก้าโมง อ่าแล้วอ่าช่วงหกโมงถึงแปดโมงห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นช่วง สามโมงถึงบ่ายสี่โมงห้าสิบนะครับวันนี้ดวงดาวเป็นมงคลนะครับงานต่างๆก็เหมาะในการทำนะครับวันนี้อ่าฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ที่ดีเช่นเดียวกันวันนี้เป็นวันที่ดีเลย ก็วันนี้เหมาะสำหรับการเปิดกิจการใหม่นะครับแล้วก็การก่อสร้างเริ่มต้นก่อสร้างการซ่อมแซมอาคารเซ็นสัญญาต่างๆดีหมดเลยนะครับเดินทางไกลก็ดีนะครับจะปลอดภัยสิ่งที่ไม่เหมาะจะเป็นการไปพบแพทย์รักษาโรคนะครับก็อันนี้ดูตามความเหมาะสมเช่นเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับต่อไปวันพฤหัสบดี สีมงคลของเรานะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่สีแสดสีเหลืองเข้มนะครับ วันนี้สีอ่าสีขอโชคของเราเป็นสีขาวสีเหลืองสีเงินแล้วก็สีทอง นะครับวันนี้เวลาดีในการทำงานมงคลของเรานะครับเวลามงคลของเรา เก้าโมงถึง สิบโมงห้าสิบ และบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงห้าสิบนะครับวันนี้ดวงดาวเป็นมงคลนะครับแล้วก็ฤกษ์เป็นฤกษ์ธรรมดาวันนี้ฤกษ์ไม่ดีไม่ร้ายนะครับปกติ วันนี้เหมาะสำหรับการเจรจาธุรกิจนะครับวันนี้เจรจาธุรกิจดีเริ่มต้นก่อสร้างก็จะดีมากซ่อมแซมอาคารไหว้พระขอพรวันนี้ดีหมดนะครับสิ่งที่ไม่เหมาะคือการเข้าร่วมงานอาวมงคลครับวันนี้ไม่เหมาะ ต่อไปนะครับศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ วันนี้สีมงคลของเรานะครับสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่นะครับสีเทาแล้วก็สีดำนะครับ สีขอโชคของเราสีเขียวครับโทนเขียวจะเขียวอ่อนเขียวแก่ได้หมดนะครับ วันนี้เวลาดีนะครับเวลามงคลของเราจะเป็นช่วง เจ็ดโมงถึงบ่ายสองห้าสิบแม่งทั้งเกือบทั้งวันเลยครับ วันนี้ฤกษ์ที่ดีจริงๆจะเป็นช่วงเช้ามากๆนะครับเช้าแบบเช้ามากๆที่เป็นช่วงตีสองถึงตีสี่ห้าสิบซึ่งก็ไม่น่าจะมีใครตื่นนะครับแล้วก็ช่วงดึกมากๆก็เป็นช่วงดีอีกอีกช่วงหนึ่งก็คือนั่นแหละครับช่วงอ่า หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มห้าสิบ ก็ไม่งั้นก็ถ้าไม่ได้มีอะไรมากก็ใช้ฤกษ์ที่บอกไปนี่แหละครับ วันนี้นะครับเหมาะสำหรับการเริ่มต้นก่อสร้างนะครับการซ่อมแซมอาคารไหว้พระขอพร แต่สิ่งที่ไม่เหมาะก็คือการออกรถใหม่วันนี้ไม่เหมาะสำหรับการออกรถใหม่นะครับเดินทางไกล ฟ้องร้องสู้คดีขึ้นศาลวันนี้ไม่เหมาะนะครับ ต่อไปนะครับเสาร์ที่ยี่สิบเก้านะครับ วันหยุดแล้วนะครับสีมงคลของเรานะครับสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่สีเทาแล้วก็สีดำ นะครับวันนี้สีอขอโชคของเราจะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมครับโทนเขียว เวลาดีเวลามงคลของเราจะมีเป็นช่วงตั้งแต่ตีห้าถึงสิบโมงห้าสิบเลยนะครับวันนี้โหมันก็ ยาวมากนะครับวันนี้ดวงดาวอัปมงคลนะครับไม่ควรจะทำหาอะไรเลยนะครับฤกษ์ประจำวันดีนะครับ ก็วันนี้สิ่งที่เหมาะคือการเช็คสต็อกตรวจสอบคนนะทำได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นวันขอบุตรด้วยนะครับก็ขอแล้วทำด้วยนะครับวันนี้สิ่งที่ไม่เหมาะคือการย้ายบ้านย้ายเครื่องจักรย้ายตัวเองเดินทางไกลก็ไม่ควรทำครับอาจพบอุบัติเหตุได้นะครับ ก็อันนี้อย่างที่บอกไปก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับ ต่อไปนะครับวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สามสิบสีมงคลของเรานะครับสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่สีแสดสีเหลืองเข้มนะครับ สีขอโชคของเรานะครับสีขาวสีเหลืองนะครับสีเงินแล้วก็สีทอง เวลามงคลของเรานะครับสองช่วงครับวันนี้เก้าโมงถึงสิบโมงห้าสิบและบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงห้าสิบ วันนี้เป็นวันมงคลนะครับก็ทำได้หลายๆอย่างนะกิจกรรมในวันนี้แต่วันนี้ฤกษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็สิ่งที่ทำได้ในวันนี้ก็คือจะเป็นการรักษาโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ดีเลย เปิดการก่อสร้างวันนี้ดีมาก ทุบทำลายอาคารนี่ก็ดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเจรจาสัญญาต่างๆนะครับ เจรจาธุรกิจต่างๆ เรื่องออกไปก่อน นะครับ การเซ็นสัญญาต่างๆ ก็ไม่ควรทำในวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ